มาจ้ะ มาเด้อพี่น้องมากินก้อยดึกนำกันครับ โอ้ยเนาะ เนาะ นี่ก้อยดึก นี่
มาค่ะ มากินนำกันค่ะพี่น้องจ๋า ตอนแรกเบียร์ว่าจะไม่กินแล้วนะ
<laughs> มาเด้อพี่น้อง มาเด้อครับ มาเด้อ
มาจ้ะ
เรื่องพริกกระเทียมมา
วันนี้ฝนตกทั้งวันค่ะ บอกซื่อๆ ซะพี่น้อง อันเนี้ยมันของโปรดเบียร์เลย เบียร์ดิ เบียร์บ่กินเบียร์ก็อดบ่ไหว ตอนแรกเบียร์เหนื่อยสิกินผู้เดียว อดบ่ไหว มันหอมไหมจ้ะพี่น้อง แต่ว่าทั้งๆ ที่รสชาติมันขมนะ แต่ทำไมมันอร่อยก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจ ไม่รู้เหมือนกันหรอก ว่าทำไมมันอร่อย คุยแบบนี้ผู้ใหญ่ผู้ใต้ย่านเลย เดี๋ยวกันได้ไหม
เอาสีเหลือง
ไม่ ไม่เกี่ยว อันนี้ข้าวเช้าแล้วนี่แต่ว่า ค่ำละ เมื่อแต่ทำงานวันนี้โอ้ยงานเยอะมากวุ่น คุยกับลูกค้า ผู้นั้นก็เร่งเอางานผู้นี้ก็เร่งเอางาน จนอยากแยกร่างค่ะพี่น้อง
ฝนตกเนาะ
อ๋อ น่ามาเห็นเนี่ย แล้ววันนี้น่ะ หนูก็กินไอ้อะไรนะข้าวปุ้นซาวเนาะ หนูกินข้าวปุ้นซาวกับแม่ ไม่เห็นแต่ก็อยากกินเลย
อืม
แต่ข้าเห็ดเบียก เรากินจะคำสองคำ ขม
ผมพอดี
แต่ว่าขมจับ ไม่ได้จากกินน้ำกันพี่น้องจ้า
อืม
เอานี้ให้หน่อย
เอามา
มาค่ะ อร่อยด้วยนี่ จะหมดมาละอันไหน อร่อยนะคะต้นนี้มันหอมหอม เข้ากันอยู่ กรอบ กินกับพวกแซลมอนอะยิ่งเข้า แล้วก็กินกับพวกกุ้งดอง เซลลอรี่ เข้ามาก เข้ากัน
หิวบ่เฮานี่แหละ
ฮะ
หิวบ่เฮา
เฮ้ย ฝนก็ตกนะคะทุกคนจ๋า วันนี้ตกทั้งวันเลยตั้งแต่เช้า โอ้ โอ้แบบ
เอาเบิดมา
เบิด ปาดถาดเป็นไง
คนละคำเดียว
เอาเลย
สิเบิด เอาเลย
โคตรแซ่บ เอ้า
เอาเลย
หยัง
เสียดาย
เออ เอาละค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ก็แซ่บเกลี้ยงถาดนะคะ วันนี้ มันแซ่บ มันหอมข้าวคั่วแฮงจ้ะ แฮงเฮ็ดเองแฮงแซ่บ ฟักแบบบ่ต้องละเอียดแฮงเนาะ บ่าวบ้านเนาะ ครับ พอได้หยำกรุบกรับนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วก็เอามาคั่ว เอามาก้อยแบบแซ่บแฮงจ้ะ เอาละค่ะ ไผมักคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ